ถ้าคุณคิดว่าอีลอน มัสก์เป็นแค่มหาเศรษฐีธรรมดาคุณคิดผิดเปลวไฟ คืนหนึ่งที่ปั๊มน้ำมันร้างกลางทางอีลอนพบหญิงตั้งครรภ์ที่กำลังตกอยู่ในอันตรายไฟสัญญาณของรถตำรวจแต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นกลับทำให้ทุกคนช็อก เสียงปืนลั่นป้ายแสดงไฟฟ้าแรงสูงความลับถูกเปิดเผยเปลวไฟและปาฏิหาริย์ที่ไม่มีใครคาดคิดกำลังจะเกิดขึ้น แต่เรื่องนี้ไม่จบง่ายๆชี้มือไปทางขวากดดูให้จบแล้วคุณจะไม่เชื่อสายตาตัวเอง เสียงลมหวิดหวิวแสงไฟนีออนกระพริบเหนือหัว อีลอน มัสก์ก้าวลงจากรถเทสลาสีดำเงาสายตาของเขากวาดไปรอบๆปั๊มน้ำมันที่เงียบเหงาเกือบจะวังเวงร่างของหญิงสาวยืนโอนเอ็นอยู่ข้างเครื่องเติมน้ำมันหน้าท้องของเธอโป่งนูนชัดเจนว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ ดวงตาของเธอเบิกกว้างจับจ้องไปยังพนักงานปั๊มที่ยืนอยู่ข้างหน้ามือของเขากำลังล้วงบางสิ่งออกจากกระเป๋า อีลอนชะงักหัวใจเต้นกระหน่ำ เสียงโลหะกระทบกันเบา ฮ่าฮ่า เขาหรี่ตามองเงาสะท้อนในกระจกเครื่องเติมน้ำมันเผยให้เห็นวัตถุสีดำรูปร่างคุ้นตา ปืน หญิงสาวถอยหลังไปหนึ่งก้าวแต่ท้องที่ใหญ่ของเธอทำให้เธอขยับตัวได้ช้าเกินไปพนักงานปั๊มหรี่ตาลงรอยยิ้มบิดเบี้ยว อีลอนกำมือแน่นตัวเลือกเดียวของเขาตอนนี้คือ เขาก้าวไปข้างหน้าอย่างเงียบเชียบแต่หญิงสาวเห็นเขาก่อนดวงตาของเธอสั่นระริกเหงื่อเม็ดโตเกาะตามขมับลมหายใจหอบถี่ พนักงานปั๊มไม่ทันรู้ตัวอีลอนสบโอกาส เฮดเสียงทุ้มต่ำของเขาดังขึ้นทำให้ชายคนนั้นสะดุ้งเฮือก มือที่กำปืนกระตุกขึ้นเล็กน้อยก่อนที่มันจะเล็งไปที่อีลอนแทน ความเงียบครอบงำปั๊มน้ำมันชั่วขณะมีเพียงเสียงเครื่องยนต์จากรถที่ผ่านไปมาในระยะไกล หญิงสาวก้าวถอยหลังไปอีกหนึ่งก้าวแต่ส้นเท้าของเธอสะดุดขอบฟุตบาทร่างโอนเอ็น เธอกำลังจะล้ม อีลอนพุ่งเข้าหาเธออย่างไม่ลังเลในจังหวะเดียวกัน เสียงปืนลั่น ปัง ทุกอย่างหยุดนิ่งหัวใจเต้นรัวอีลอนรู้สึกถึงลมหายใจอุ่นๆของหญิงสาวในอ้อมแขนเธอตกลงมาพอดีแต่เขาคว้าตัวไว้ทัน แต่แล้ว ดวงตาของหญิงสาวเบิกกว้างไม่ใช่เพราะความตกใจแต่เป็นเพราะ เลือด มันไหลออกมาช้าๆไม่ใช่จากเธอ แต่จากใครบางคนที่อยู่ด้านหลัง แต่จากใครบางคนที่อยู่ด้านหลัง เสียงหายใจขาดห้วงดังก้องในความเงียบ อีลอนหันขวับภาพที่เห็นทำให้หัวใจเขากระตุก พนักงานปั๊มเซถอยหลังมือที่เคยกำปืนสั่นระริกเสื้อของเขาเปียกชุ่มไปด้วยเลือดสีแดงเข้มแผ่ขยายออกจากอกซ้ายชายคนนั้นพยายามจะพูดแต่ทำได้เพียงอ้าปากค้างเหมือนปลาที่ขาดอากาศ ตึง ร่างเขาทรุดลงกระแทกพื้นปืนหลุดจากมือกลิ้งไปหยุดตรงปลายเท้าอีลอน หญิงสาวสะอื้นลูบท้องตัวเองเบาๆดวงตาตื่นตระหนก อีลอนเหลือบมองรอบตัว ใครยิง ไม่ไกลจากจุดที่พวกเขายืนอยู่ชายคนหนึ่งก้าวออกมาจากเงามืด ปืนในมือยังคงมีควันลอยจาง ฮ่าฮ่า สายตาเย็นชาราวกับว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาทำแบบนี้ เสียงไซเรนตำรวจเริ่มดังขึ้นจากที่ไกล ฮ่าฮ่า หญิงสาวตัวสั่นลมหายใจของเธอหอบหนักขึ้นทุกที อีลอน เสียงของเธอแผ่วเบา ราวกับเธอกำลังจะหมดแรง มือของเธอขยุ้มแขนเสื้อเขาแน่นดวงตาสั่นระริก ฉัน ฉันคิดว่ามันถึงเวลาแล้ว เวลา อีลอนรู้สึกถึงบางอย่างเปียกชุ่ม เขาก้มลงมอง น้ำคร่ำไหลนองอยู่ใต้เท้าของเขา น้ำคร่ำไหลนองอยู่ใต้เท้าของเขา หัวใจอีลอนเต้นกระหน่ำหญิงสาวตัวสั่นมือของเธอกำแขนเขาแน่น เด็กกำลังจะมาแล้ว เสียงของเธอแผ่วเบาแต่แฝงไปด้วยความตื่นตระหนก อีลอนกวาดตามองรอบๆปั๊มน้ำมัน ไม่มีใครนอกจากร่างของพนักงานปั๊มที่นอนแน่นิ่งชายปริศนาที่เพิ่งยิงเขาเดินเข้ามาใกล้สายตาไร้อารมณ์ เธอต้องไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ อีลอนพูดเสียงต่ำพยายามประคองเธอ แต่ชายคนนั้นกลับยกปืนขึ้นอีกครั้งเล็งตรงมาที่เขา อีลอนหยุดชะงัก หญิงสาวหอบหายใจมือเธอสั่นระริก ได้โปรดอย่าทำอะไร ฉันต้องการช่วยลูกของฉัน ชายคนนั้นนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนเอ่ยเสียงเรียบ นายควรไปสมัส อีลอนขมวดคิ้ว นายรู้ว่าฉันเป็นใคร ชายคนนั้นไม่ตอบแต่ลดปืนลงเพียงเล็กน้อยราวกับลังเล เสียงไซเรนตำรวจดังใกล้เข้ามาทุกทีแสงไฟวูบวาบสะท้อนอยู่บนตัวรถเทสลา อีลอนไม่รอช้าเขาช้อนร่างหญิงสาวขึ้นอุ้มเดินตรงไปที่รถของตัวเอง แต่ทันทีที่เปิดประตู เสียงปืนก็ดังขึ้นอีกครั้ง ปัง หญิงสาวสะดุ้งเฮือกกรีดร้องออกมา อีลอนกัดฟันแน่นไม่กล้าหันกลับไปมอง ใครโดนยิง เสียงไซเรนจอดสนิท ประตูรถตำรวจเปิดออก ทุกอย่างกำลังจะถึงจุดไคลแม็กซ์ บทสรุปที่ช็อกโลก เสียงปืนดังก้องในอากาศ หญิงสาวกรีดร้องอีลอนรีบหันกลับไปมอง ชายปริศนายืนแข็งทื่อก่อนจะค่อยๆทรุดลงไปกับพื้นดวงตาของเขาเบิกโพลงมือกำหน้าอกของตัวเองที่เต็มไปด้วยเลือด เบื้องหลังเขาตำรวจในเครื่องแบบกำลังยืนถือปืนเล็งตรงมา วางอาวุธเดี๋ยวนี้เจ้าหน้าที่คนหนึ่งตะโกน แสงไฟสีแดงน้ำเงินกระพริบวูบวาบปั๊มน้ำมันที่เคยเงียบสงัดบัดนี้เต็มไปด้วยเสียงวิทยุสื่อสารเสียงฝีเท้าของเจ้าหน้าที่ที่กรูกันเข้ามาล้อมพื้นที่ อีลอนยังคงอุ้มหญิงสาวแน่นเขาหายใจแรงพยายามคุมสติ ชายปริศนายังคงล้มลงไปกองกับพื้นเลือดไหลซึมออกมาจากบาดแผลเขาพยายามจะพูดบางอย่างแต่มันแผ่วเบาเกินไป เขาเป็นใครอีลอนถามพลางมองเจ้าหน้าที่ ตำรวจคนหนึ่งตรวจค้นตัวชายปริศนาก่อนจะหยิบกระเป๋าสตางค์ของเขาขึ้นมาเปิด โทมัส คาร์เตอร์อดีตเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ อีลอนขมวดคิ้ว ซี ไอ เอ มาทำอะไรที่นี่ ตำรวจมองสบตากันครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยเบาๆเรื่องนี้อาจใหญ่กว่าที่เราคิด แต่ตอนนี้อีลอนมีสิ่งที่สำคัญกว่าต้องจัดการ หญิงสาวในอ้อมแขนของเขาหอบหายใจหนักขึ้นเรื่อยๆมือเธอขยุ้มเสื้อเขาแน่นเหงื่อแตกพลั่กทั่วใบหน้า อีลอนฉันฉันไปต่อไม่ไหวแล้ว เสียงเธอสั่นสะท้านน้ำตาคลอเบ้า อีลอนกัดฟันรีบเปิดประตูรถเทสลาแล้ววางเธอลงบนเบาะ จับมือฉันไว้ เขาพูดพลางจับมือเธอแน่น หญิงสาวสะอื้นหายใจถี่ขึ้นทุกที อีลอนรีบเปิดโหมดขับขี่อัตโนมัติตั้งพิกัดไปยังโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด เราจะไปถึงที่นั่นเดี๋ยวนี้ รถเทสลาพุ่งออกไปด้วยความเร็วเสียงมอเตอร์ไฟฟ้าครางเบาๆในขณะที่มันเร่งเครื่องผ่านถนนที่ยังคงเปียกชื้นจากฝนที่เพิ่งตกไปก่อนหน้านี้ ภายในรถเสียงของหญิงสาวเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ฉันไม่ไหวแล้วอีลอนเด็กเด็กจะมาแล้ว อีลอนขบกรามแน่นมือหนึ่งจับพวงมาลัยอีกมือยังกุมมือเธอไว้ เธอแผดเสียงร้องออกมา น้ำเสียงที่แสดงให้เห็นว่าชีวิตใหม่กำลังจะถือกำเนิด แต่พวกเขายังมาไม่ถึงโรงพยาบาล อีลอนรู้ว่าเขาไม่มีเวลาเหลือแล้ว เขาต้องทำเอง หัวใจเต้นโครมครามเขารู้เรื่องเทคโนโลยีทุกอย่างเกี่ยวกับโลกใบนี้เขาสามารถสร้างจรวดให้พุ่งทะลุท้องฟ้าได้แต่คืนนี้ เขาต้องช่วยชีวิตเด็กคนหนึ่งออกมาจากครรภ์ของแม่ ฟังฉันนะอีลอนพูดเสียงหนักแน่นเธอต้องหายใจลึกๆเชื่อฉัน หญิงสาวสะอื้นแต่พยักหน้าทั้งน้ำตา เธอเบ่งสุดแรงร่างกายสั่นสะท้านเสียงร้องของเธอกรีดผ่านความเงียบในรถ อีลอนกัดฟันแน่นมือของเขาสั่น และจากนั้น เสียงหนึ่งดังขึ้น เสียงเล็กๆแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยพลังแห่งชีวิต เสียงร้องไห้ของทารกน้อยดังก้องไปทั่วห้องโดยสารของรถเทสลา หญิงสาวปล่อยโฮออกมามืออ่อนแรงทิ้งตัวลงอีลอนมองภาพตรงหน้าเด็กทารกตัวเล็กๆกำลังร้องเสียงดัง เขาอุ้มร่างเล็กๆนั้นขึ้นมาใช้เสื้อแจ็คเก็ตของตัวเองห่อตัวเด็กไว้อย่างระมัดระวัง และในวินาทีนั้นเอง เขารู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่เหนือกว่าเงินตราอำนาจหรือเทคโนโลยี นี่คือปาฏิหาริย์ของชีวิต หกเดือนต่อมา เสียงหัวเราะดังขึ้นภายในห้องรับแขกหรูหราหญิงสาวอุ้มเด็กน้อยที่ตอนนี้ดูแข็งแรงและสุขภาพดีในอ้อมแขนของเธอ อีลอนยืนอยู่ข้างๆรอยยิ้มบางๆแต้มบนใบหน้า คุณแน่ใจนะว่าจะตั้งชื่อเขาว่านีโออีลอนถาม หญิงสาวหัวเราะใช่ค่ะเพราะเขาคือยุคใหม่ของชีวิตฉัน อีลอนพยักหน้าช้าๆดวงตาเขาเต็มไปด้วยความอ่อนโยน โทรศัพท์ของเขาดังขึ้นเขามองมันแวบหนึ่งก่อนจะตัดสินใจวางมันลง คืนนี้เขาจะไม่ปล่อยให้โลกของธุรกิจมาขัดจังหวะ เพราะคืนนี้เขาจะอยู่เพื่อปาฏิหาริย์ที่เขาได้เห็นกับตาตัวเอง